อันนี้คือเจดีย์พระอาจารย์วัง เจดีย์พระอาจารย์วัง มึงแน่ ทัศนียภาพนะ ตับตับ อันนี้บนหลังเขาเด้อเนี่ย หลังเขาภูลังกา หลังภูลังกานะ ว่าง่ายๆ ซะ ครูบาผู้ไทยเลยไลฟ์สดให้เบิ่ง ตรงนี้ นี่ เจดีย์พระอาจารย์วังที่มองขึ้นมาจากข้างล่างนะ ได้มาเห็นแล้วเป็นบุญตานี่ มึงแน่พี่น้อง ได้มาเห็นแล้วบัดนี้ โอ้ย บุญหลายสายยาวพี่น้องเอ้ย ครูบาผู้ไทยได้มาเห็นแล้ว นี่ละคือเจดีย์ของพระอาจารย์วังนะ เนี่ย บนหลังเขาได้เนี่ย หลังภูลังกาเนี่ย
มีของด้านบนด้วยนะครับ
เป็นไง กราบแล้วบ่ เขากราบแล้วบ่ ประวัติพระอาจารย์วัง เนี่ย เจดีย์หลวงปู่วัง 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 ไหว้แล้วบ่ เฮากราบเจดีย์หลวงปู่วังเนี่ย เอามาคือ ธรรมหลวงปู่วัง ยุยะนะมะสัจเจนะเมสัจเจวะพะนะโมโหตุนะมามิหัง แดดฮ้อนโลดเนาะ อุอายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจะวะพะนะโมโหตุนะมามิหัง
อุอายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจะวะพะนะโมโหตุนะมามิหัง อาจารย์ไป
ตีเลย ตีระฆังพี่น้อง